สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทีมงานนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ นีโอไลฟ์ Online Center ของเรานะคะ วันนี้ฉันก็มาอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เป็นอย่างนี้ทุกๆอาทิตย์นะคะ เราก็มาพบปะพูดคุยกับสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มีมาหลายท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านผอ.บรรจงนะคะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงบ้างคะท่านผอ.วันนี้สมาชิกเข้ามาศูนย์สาขาเราเยอะไหมคะ
โอ้เยอะมากเลยครับสำหรับสมาชิกทาง online center ของเราหรือว่าสมาชิกหลายๆสายงานนะครับก็เข้ามาที่บริษัทของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับมาดูบรรยากาศบริษัทเรานะครับนะก็ฝากทางสมาชิก New Life Online Center ของเรานะครับนี่อย่างผู้นำของเราก็มากันหลายท่านเลยนะครับก็อยากให้มาเที่ยวชมศูนย์สาขาของเราบ้างนะครับอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับมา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 พบปะกันนะครับเพราะว่าจะได้เห็นผู้ประสบความสำเร็จแล้วก็ มาเห็นท่านประธานใหญ่ของเราท่านประธานรัชนีด้วยท่านประธานดรนพรุตเวชกุลของเราด้วยนะครับแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะครับนะเป็นตัวอย่างเนาะ
ใช่ค่ะเนาะวันนี้ทีมงานเรานะคะ ก็มีสมาชิกน้องใหม่นะคะ ก็กำลังมารับฟังข้อมูลนะคะ จากท่านประธานใหญ่ของเราอยู่ที่ชั้นแปดนี่เองนะคะ
ครับถ้าเป็นห้องวี ไอ พี ได้อยู่ชั้นชั้นชั้นแปดเนาะคุณชายครับ
ชั้นแปดใช่ค่ะ ถ้าเป็นชั้นสี่นี่
ชั้นสี่นี่ก็คือเราจะ มีการ training นะครับในระดับผู้นำนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตำแหน่ง Member Leader Supervisor ตำแหน่งผู้จัดการนะขึ้นไปนะครับก็จะมีผู้ประสบความสำเร็จหรือว่า จากท่านอาจารย์จากมหาลัยเกริกเลยนะครับมาสอนเทคนิควิธีการทำงานต่างๆของเรานะครับให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับนะคุณชัด
ค่ะขอบคุณค่ะผอ.คะค่ะ
ส่วนชั้นนะอย่าลืม
ค่ะ มีชั้นไหนอีกคะอ๋อชั้นห้าด้วยค่ะ
ชั้นห้าเราด้วยชั้นห้าของเรานะครับหากสมาชิกอยากจะแต่บางทีเราต่อสายงานผิดก็มาแก้สายงานกันเองได้นะฮะที่สำนักงานใหญ่ของเราชั้นห้าก็มี
ใครได้โปรท่องเที่ยว
พนักงานน่ารัก นะฮะมา
ได้โปรท่องเที่ยวก็ต้องมาชั้นห้าเนาะ
ใช่มาโปรโปรท่องเที่ยวก็มาชั้นห้าด้วยมารายงานตัวนะครับที่ชั้นห้า
รายงานตัวนะยื่นพาสปอร์ตนะคะอืม
นะครับ
วันนี้เราก็ไปชั้นห้ามาแล้วนะคะ ไปแก้สายงานนะ
อ่า
เดี๋ยวสมาชิกน้องใหม่อาจจะต่อสายงานกันผิดพลาดนะคะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ด้านด้านขวามือนี้นะคะ
โน่นผู้นำคนเก่งเลยสองท่านเลย
นี่นะคะผู้นำคนเก่งนะคะ มนุษย์เหล็กของเรานะคะ <laughs> หัวหน้าสุชาตินะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่
นี่
สวัสดีครับ
นี่สุขภาพดีขึ้นแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
ก็ ก็
มีทีมงานมาด้วยเนาะ
ครับมีทีมงานมา
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นแปดครับไปฟัง ท่านประธานโอไอบรรยายอยู่ครับ
บรรยายอยู่นะคะ เปิดโอกาสทางธุรกิจอยู่นะคะ
ครับ
คุณชัยวดีเนาะ
ครับ
โอ้คนนี้นี่เห็นบอกว่ากลัวเนาะกลัวกลัวมานานละ
กลัวมานานกลัวโดนหลอกครับทางอินเทอร์เน็ต
วันนี้เลิกกลัว ทางอินเทอร์เน็ตนะวันนี้ไม่หลอกละ
เห็นอืม วันนี้วันนี้เข้ามาแล้วครับหลังจาก
วันนี้วันนี้เราหลอกเขามาสำเร็จเอ้าไม่ใช่
ครับ
นี่ได้ข่าวว่าหน้าคนเก่งของเรานี่เกิดอุบัติเหตุครับตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ฟื้นตัวเร็วครับจะฟื้นตัวเร็วมากครับผลิตภัณฑ์ของเราทานเข้าไปแล้วทำให้แบบ ฟื้นตัวเร็ว
กระดูกหักนี่มันหลุดนี่มันต่อกันง่ายนะ
ครับ ครับ จากเคยแบบต้องปวดอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
จะทุเลาแบบ ไม่มีค่อยมีอาการ
ไม่ค่อยมีอาการเนาะดีมากๆนะโชคดีนะที่เรามีผลิตภัณฑ์
ครับ
นีโอไลฟ์ดูแลสุขภาพ
ครับ
พิสูจน์มาแล้วตบแขนสักทีหนึ่งดีไหมคะ <laughs> คงไม่ดีแน่นะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมาอีกท่านหนึ่งนะคะนี่แม่ทีมใหญ่ของเรานะคะอยู่ราชบุรีวันนี้นะคะโหติดรถมาได้ด้วย <laughs> เป็นโอกาสดีนะคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เธอคนนี้กันบ้างนะคะผู้จัดการทัศยาของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
เดียไลฟ์สวัสดีค่ะ ผู้จัดการทัศยาค่ะ อยู่ราชบุรีวันนี้มีโอกาสได้มาที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็มากับผู้จัดการ chaiyagrit ผู้จัดการอนุมานะคะ แล้วก็มีผู้มุ่งหวังมาอีกสองท่านค่ะ
นะคะวันนี้เรามากันเต็มรถค่ะ
จ้า
รวมกันแล้วห้าท่านนะ <laughs> ก็เป็นทีมงานออนไลน์นะอ่ะอีกท่านหนึ่งนะคะอยู่หลังตากล้องของเรานี่เองนะคะ <laughs> คุณพี่นะวันดีของเรานะคะอันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เธอกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนีโอไลฟ์สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่วันนี้ มาพบปะกัน
ก็รู้สึกดีค่ะ คือ จะเจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เข้าสำนักงานใหญ่
เข้ามาแล้วดีไหมคะ
ก็มา ดีค่ะ รู้สึกดีมาเติมเชื้อไฟอยู่ตลอด
เนาะมาเติมเชื้อไฟอยู่ตลอดวันนี้ขอพี่ผลิตภัณฑ์ไปฝากลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
เพียบเลย
ค่ะ
กาแฟสลิมเห็นบอกที่สำนักงานขายดีมากเลย
ขายดีค่ะที่ออฟฟิศ
นะ
ทานกาแฟสลิมกันทั้งออฟฟิศเลยค่ะ
พร้อมคิดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะผู้นำนะคะทาง Neo Life Online Center ของเรานะคะเนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะสำหรับ ศูนย์สาขาสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ ทุกท่านนะคะถ้าเป็นสมาชิก Neo Life แล้วก็ควรที่จะมีโอกาสนะคะได้เข้ามาศึกษานะคะเรียนรู้นะคะในศูนย์สาขานะคะมีโอกาสจริงๆนะคะก็อยากให้เข้ามานะที่สำนักงานใหญ่ของเรานะคะเนี่ยค่ะก็จะมีนะคะในส่วนของ ศูนย์จำหน่ายสินค้านะคะมีห้องคุณหมอนะคะแล้วก็มีสื่อต่างๆนะเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่คุณฉัตรใครอยากจะมาตรวจสุขภาพก็มีคุณหมอนะครับที่คอยตรวจ่สุขภาพเราอยู่นะครับ
จะ ใช
มาปรึกษาในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวหรือว่าในเรื่องของสุขภาพของเราเนี่ยก็ให้คุณหมอมาตรวจได้นะครับ เรามีคุณหมอประจำบริษัทของเราคุณหมอใหญ่เนี่ยนะครับหลายท่านเลยนะคุณหมอธงก็จะประจำอยู่ที่นี่ครับนะถ้าไงน้องมาดูกัน
ที่ที่ศูนย์สาขาทั่วประเทศก็มีคุณหมอด้วยนะคะ
มีทุกสาขาครับที่เป็นสาขาหลักของ นีโอไลฟ์ของเรานะครับนะถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคลินิกได้เลยนะครับเพราะมีคุณหมอประจำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นชัยภูมินะครับโคราชนะครับ ที่สกลนครนะครับนะที่ร้อยเอ็ดนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับนอกนั้นก็เป็นสาขาสาขาหลักขอให้เป็นสาขาหลักของเราแล้วก็มีคุณหมอประจำอยู่ทุกสาขาถ้าท่านอยู่ใกล้จังหวัดไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยนะครับ
ค่ะถ้ามีลูกค้าหรือท่านที่สนใจนะคะไม่มั่นใจในเรื่องของการ แนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอ นีโอไลฟ์นะคะได้เลยนะคะที่ศูนย์สาขาทั่วประเทศของ นีโอไลฟ์ได้เลยนะคะ ค่ะก็ที่เห็นอยู่แวบๆนะคะนั่นแหละค่ะคุณหมอธงนะ
ถ้าถ้าอยู่ฝั่งโน้นนะคุณฉัตรเนาะ
อ่าใช่ไหมคะคนนั้นนะคะคุณหมอ
เอ่อนี่นี่คุณหมอธง
คุณหมอธงนะ
ก็จะเป็นห้องท่านอยู่ฝั่ง
อ๋อนะคะ นั่นแหละค่ะ ท่านนะคะ คุณหมอธงที่หลายท่านรู้จักแต่ชื่อยังไม่เคยเห็นตัวที่ตัวตนตัวจริง้เนาะค่ะ
ใช่ นี่ตัวจริงเลยถามาที่บริษัทได้เจอตัวจริงแน่
อ่า ได้เจอตัวจริงนะคะ
ครับบางท่านก็จะเจออยู่อยู่ใน บางจังหวัดที่มีการจัดปฐมนิเทศบางทีท่านก็ไปนะครับแต่ท่านก็ไปส่วนใหญ่ท่านก็จะไปนะฮะเพื่อจะพูดรายละเอียดในเรื่องของผลิตภัณฑ์เราทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นห้องอีกฝั่งนู้นถ้าเดินไปฝั่งนู้นนะครับก็กล้องคงถ่ายไปไม่เห็นแน่นอนแล้วนะครับฝั่งนู้นถ้าใครชอบในเรื่องของความสวยความงามนะครับก็มานวดหน้า
ทำสปา
สปานะครับบางคนมาก็
สปาหน้าได้
มานอนนวดหน้าอุ้ยกลับกลับไปหน้าใสทุกคนเลย
ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มา มาที่สปานะคะ ของบริษัทนะคะ เราก็นำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไปใช้นี่ค่ะ ทำสปาที่บ้านได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เพียวซันเต้นะคะ สวยใสนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ ห้า ชุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอดี้ครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวครีมนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ บำรุงนะคะ กลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็จะมีตัวมาร์กหน้านะคะ มีตัวมาร์กหน้าด้วย แล้วก็จะมีตัวสครับนะคะ ขัดหน้าด้วยนะ
นี่เป็นชุด gift set เลยนะครับนะกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋น่ารักเลย
อ่า เป็นชุด gift set น่ารักนะคะอ่าซื้อเป็นของฝากหรือซื้อไปใช้เองก็ได้ใช่ไหมคะจะได้มีหน้าสวยๆใสๆนะคะ
ครับผม โอ้นี่กำลังฮอตเลยนี่นี่ตัวนี้ด้วยฮะท่านผู้จัดการ
นี่อันนี้สุดยอดเลยใช่ไหมคะผอ.
ใช่ครับ
ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อ่า ตัวนี้อ่าเขาเรียกอ่า
ผลิตภัณฑ์
สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์นะ
นะฮะสเต็มเซลล์ใช้แล้วจะลดรอยพวกลดรอยเหี่ยวย่นได้
เต็ม รอยเหี่ยวย่นเต่งตึง
นะใครที่มีเริ่มมีตีนกาขึ้นนะ
นะ
นะตัวนี้โอ้โหใช้แล้วใช้ดีจริงๆฮะนะเพราะว่าสเต็มเซลล์ตัวนี้มันจะเป็น
ยิ้มยิ้มเยอะไม่มั่นใจ
อ่าคล้ายๆไปเสริมสร้างเซลล์ให้กับผิวหนังของเรานะครับ
อืม
นะทำให้รอยตีนกาเนี่ยมันตื้นขึ้นนะครับนะตื้นขึ้นตัวนี้ใช้ได้ดีมากแล้วก็จำหน่ายได้ดีมากครับช่วงนี้นะครับ
เห็นขวดเล็กๆนี่ประสิทธิภาพไม่เล็กเลยเนาะ
โอ้โหไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดาของเราเป็นวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ใช้ได้เห็นผลได้อย่างดีมาก
ไม่ธรรมดานะ ใช่อันนี้ ผู้จัดการทัศยาก็ใช้นะคะ
เยี่ยมจริงๆค่ะ มีคนทักเยอะมากนะคะว่า
เยี่ยม การันตีดูหน้าเธอค่ะ
ไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสมาก <laughs>
ใช่ไหมคะ ฉันก็ใช้นะคะ ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมดขวดเลยนะคะ
ฮะ
ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
พอไปเห็นที่เกาหลีมาฮะส่วนผสมยังไม่เยอะเท่าของเรานะฮะที่เกาหลี
อือฮึ อืม ใช่
ไปเที่ยวที่เกาหลีมาแล้วสเต็มเซลล์ที่เกาหลีก็มีฮะแต่ส่วนผสมก็ไม่เยอะเท่าของเรา
เนาะ
แต่ของเราใช้ไปนะไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยรู้สึกรู้สึกได้ทันทีนะครับนะรู้สึกได้ทันทีท่านพี่น้องสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ
อืม นี่เนาะ ของฝากจากเกาหลี การันตีว่าไปมานะ ไม่ได้ไปเองนะผอ.ไปมานะ
<laughs> อ่า อันนี้เป็นปากกา นะเป็นปากกาที่ได้
ของที่ระลึก
มาจากเกาหลีนะครับนะเป็นปากกาแบบน่ารักน่ารักนะครับ นะถ้าใครมาที่สาขานะครับแต่ตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะ
เอาโบหลุด
<laughs> นะก็หมดแล้วนะครับนี่เป็นปากกาที่ได้มาจากประเทศเกาหลีนะครับก็ จะเล่าถึงบรรยากาศเกาหลีเอ๊ะถ้าเล่าเนี่ยบางท่านอาจจะเห็นใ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 น เฟซบุ๊ก กันหมดแล้วนะครับก็นะเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ไปเป็นของฝากสำหรับผู้นำที่มาที่นี่กันถ้าพี่น้องอยากได้ก็
อือฮึ อืม ฮะ
นะงวดหน้าถ้าไปนะ
อ๋อของจริง
ประเทศอื่นนะครับก็จะเอามาฝากท่านด้วยนะครับ
ของจริงค่ะของจริงของจริง
ของแท้เลยฮะนี่ปากกาของแท้นะครับ มีอักษรเกาหลีด้วยนะครับนะจริงๆมันอ่านว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นะภาษาเกาหลี นะครับจริงๆไม่ทราบนะครับนะไม่ทราบ
เนาะจะใครอยากได้นะคะไปเองนะ
สวยดีครับเป็นของที่ระลึกนะครับมูลค่า
อ่าของที่ระลึก
อาจจะไม่ แพงเท่ากับนะครับ มากเหมือนเท่าเพชรเท่าเท่าเท่าทองนะครับ แต่ว่าเอามาฝากด้วยความนะจริงใจนะครับนะจริงใจให้กับสมาชิกนะครับ
โอ้เดี๋ยวเที่ยวหน้าเนาะอีกอีกอีกเดือนหน้าเดี๋ยวก็ของฝากจากเกาหลีนะคะแต่ไม่อยากได้ค่ะอยากไปเอง
นะก็คือของที่ระลึกนะฮะของที่ระลึก
เออปูฮ่องกงเนาะ
คำว่าของที่ระลึกเนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้กันหรอกฮะ
ใช่เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> ไว้เก็บไว้ดูเป็นของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็นี่ก็วันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับ Neo Life Online Center นะคะที่เข้ามาที่ศูนย์สาขาสำนักงานใหญ่นะคะท่านไหนนะคะอยากจะพบปะทีมงานนะคะแม่ทีมนะคะก็มาที่ศูนย์สาขาสำนักงานใหญ่นะคะส่วนท่านไหนนะคะที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะทำธุรกิจ Neo Life อยู่แล้วนะคะท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ผ่านระบบ Neo Life Online Center ของเรานะคะ
ครับ
อยู่ที่ไหนนะคะก็สามารถที่จะทำ Neo Life ได้ทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะสำหรับ Neo Life Online Center สุดยอดมากๆค่ะ เยี่ยมค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย